บสวัสดีครับผมก็ มื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวเป็นลำโพงนะครับตัว65วัตต์นะครับตอนนี้ ของเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้มีของพร้อมส่งนะครับ ตัวลำโพงตัว65นะครับนี่ครับ65นะครับเป็นลายทหารใหญ่นะครับ กับ35วัตต์นะครับอันนี้35วัตต์ครับเป็นตัวหน่อยนะครับผม ตัวหน่อยแต่ใส่ดีครับ เสียงดีครับเสียงดีเสียงแน่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ เหล็กพริกขี้หนูครับผม นี่ครับตัว65วัตต์นะครับอันนี้ตัว35วัตต์ครับ48วัตต์มีปัญหาอยู่นะครับบ่หายครับแก้บ่หายครับ48วัตต์ ตอนนี้กำลังรอ ลูกค้าตีกลับมาอยู่ครับ ส่งของกลับมาอยู่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปตัว65ให้ใหม่เลยนะครับมัน การส่งลบไปลบมานะครับมีปัญหาอยู่ครับแต่งานก็รับประกันคือเก่าครับ รอลูกค้าส่งของมานะครับมาให้ครบทุกคนก่อนอันใดที่มันมีปัญหานะครับนี่คือจัง สุดนั้นนะครับมีปัญหาก็สิได้ ส่งกลับบริษัทมันเนาะครับ เสียเวลาอีกเนาะครับ ที่บอกแล้วครับว่าคันสิเล่น ตัว65หรือว่าตัว35ดีกว่าครับ มันบ่ค่อยมีปัญหานะครับ ก็เสียเวลาหลายอย่างเลยนะครับเวลาเปิดไปมันมีเสียง สอดตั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 ดนะครับอยู่กับผมผมก็เทรดอย่างดีนะครับผมบ่ได้ว่าบ่เทรดเด้ ผมเทรดให้ ตลอดครับแต่เครื่อง <laughs> เปิดไปคราวเดียวแล้วมันจะมีเสียงกัดๆนะครับผม นี่ครับรุ่นนี้นะครับ65วัตต์นะครับของเขามาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้35ครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับมาแจ้งข่าวส่ำนี้แหละครับของมีพร้อมส่งนะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ มาแจ้งข่าวส่ำนี้แหละครับไปส่งงานก่อนครับ อันนี้งานส่งมื้อนี้ครับน้อยๆนะครับสวัสดีครับมันๆทุกท่านครับ ค่าย ส.ครับผม